งามบ่ ทางไปสวนน้อยข่อย สวยไหมจ๊ะ ร่มรื่นเบอร์แรงจ้า ธรรมชาติ ธรรมชาติ อิจฉาบ่ <laughs> อิจฉาแต่คุณภาพชีวิตนั่นล่ะ <laughs> อย่ามาอิจฉาการเงินเด้อ <laughs> เข้าสวนอีกจ้ามื้อนี้ ไป บุดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เบิ่ง ไม่ บ่เคยเฮ็ดให้เสียหน้า <laughs> เบิ่งนะ ไม่เคยทำให้เสียหน้า ไม่เคยทำให้หน้าแตกเลย เบิ่ง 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 แน่ๆ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้ย หักปะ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 เข้าไปนี่ เบิ่งทางพุ้น เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้น เอ้ย ต้มอีกแล้ว สะออนหลาย <laughs> เดี๋ยวเด้อ นี่ นี่ทางใน ว้าย ทางในมีอีก อีกจ้ะ เดี๋ยวเด้อ เอาไปละ นี่ นี่พี่ลูกละ พัว มดก็มี เพราะมด เอา เจ้าที่แรงยังไง มีหน่อหนึ่งอยู่หั่น มีหน่อหนึ่งอยู่นี่ เอาเลยป่ะ อุ้ย บ่ได้ เดี๋ยวหาวิธีก่อน เฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่ได้เอาเสียมมา บัดนี้ละบัดที่ต้องใส่เสียม บัดบ่เอามา หักโลดเนาะ ได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะ โอ้ย บ่ได้อะ เฮ็ดจั่งใดดี เอาทางนี้ละ ทางล่างก็แก่ มา ต่อจ้า ต่อ ต่อ อุ้ย ปัว ปัว นี่ ปัว จะเอาโลด นี่ สองหน่อ ยังน้อยอยู่ เอาให้ใหญ่ก่อน ออกมาก่อนนี่ก่อน หมดแล้ว ก่อนนี้ ก่อนนี้หมดแล้วจ้า ไปหาหมู่เจ้าทางพุ้น เอาอีกสองหน่อ ชึบ ก่อนนี้น่าจะเบิดแล้วเด้ กอกลางนี่หลายอยู่เด้ นี่เด้ หน่อน้อยๆ นี่ ถ่าอีก 3 มื้อจ้ะ ถ่าอีก 3 มื้อนี่ ใหญ่เร็ว ฝนตกยามกลางคืนทุกมื้อเลยเด้อค่ะ ช่วงนี้ พุ้นน่ะ อู้ ตะปุติปิ ก็สิได้เห็นกันหักหน่อไม้ดูแน่เด้อช่วงนี้ พ่อใหญ่นี่พาตะหมู่มาหักหน่อไม้ เอ้า <laughs> ไปหาเห็ดบ่เป็นเนาะ <laughs> ก็ไปหาเห็ดบ่เป็นเนาะสู ก็พาหักหน่อไม้ตัว มีดก่อน เดี๋ยว วันนี้สิไปกอพี่ กอพี่ค่ะ กอที่สามกอที่หนึ่งบ่ได้ไปอยู่ดินี่ มาเกาะที่สามเลย นับเลขหลง อ่ะ น้อยอยู่ น้อยอยู่ตัวนี้เอาตัวนี้พอได้ อุ้ยหมดหมด อุ้ยพี่เดพี่เด พอดีอยู่พี่ นี่ไงคะ ลูกมาต้มต้ม เมื่อนั้นเอาไปก็ต้มได้แบบหลายเลย ต้มให้ป้าเอาใส่ตู้เย็นไว้ เจ้าของก็แบ่งไว้ถ้าผัดให้เด็กน้อยนำ พอได้กินเด้อค่ะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงไผ่บ้านบ่มีผู้ เพิ่นถามเขามาเด้อข่อยก็บ่รู้จักชื่อเด้อค่ะ บ่รู้สิตอบว่าเพิ่นชื่ออิหยัง บ่ทันได้ไป search หาข้อมูลให้อยู่ ว่าหน่อไม้อิหยังโอ้ย อันนี้เพิ่นยังน้อยอยู่เด้นี่เนาะ นี่ยังน้อยอยู่เบิ่งนี่ สองหน่อ สิขึ้นอีกหลายอยู่เด้ พุ่นน่ะ น้อย นี่กระบัง สิขึ้นอีกหลายอยู่มันสิย่างอ้อมก่อนนี่ ทางในก็มีเด้ ทางในก็มีนะ ทางในก็มีค่ะแต่ว่าเพิ่นยังน้อยอยู่ ยังไม่เอา ย่างอ้อมกอกะ หมดแล้วจ้าก่อนนี่ หมดแล้วอ้าวพอได้มื้อนี้เนาะ พอได้จ้ะ พอได้พอได้ อุ๊ย อันนี้เป็นตาเอาวะนี่ เอาซะอันนี้ ก่อนนี้บ่ค่อยได้ย่างมากมันสิเป็นไผ่นะ คันบ่เอา น้อยๆแห้งต้มแซ่บเฮ็ดได้เนี่ย ไปอยู่นำหมู่เจ้า เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนหนึ่งมานี่ นี่ วกกลับไปเลขหนึ่งไหม <laughs> ไป นับหนึ่งไหม <laughs> กอที่หนึ่งจ้า โอ้ นี่ จริงๆเขามากก็จะเห็นโหลดนี่แต่ ทำเป็นแบบย่างกายเป็นไปก่อน <laughs> เบิ่งก่อนนี้ ก่อนนี้ยังน้อยค่ะ ยังน้อยอยู่เลย ห้าก็ขึ้นค่ะ มันก็ขึ้น สองหน่อ ตอนนี้ก็เบิ่งตอนนี้ได้ปะ ตอนนี้ได้อยู่ดินี่ เดี๋ยวๆ ตอนนี้ได้อยู่ โอ้ผิดได้ ได้ โอเคค่ะ ได้ตอนนี้ โอ้ย เอ้าทางนี้บ่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว เป็นหน่อน้อยหน่อน้อย เดี๋ยวนะหมุนมาก่อน ก็บ่ค่อยหกนะคะเพิ่นมาทำความสะอาด ยังน้อยอยู่ ต้องเอารอบหน้านี่เดี๋ยว นี่พ่อเอาว่าเอาได้อันนั้นเอาได้อยู่ เดี๋ยวจะวนกลับไปทางนั้นเดี๋ยววนทางพี่ก่อน บ่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วข้างในไม่มีแล้ว เอาได้บ่ ได้อยู่จ้ะ ง่ายอยู่ง่ายอยู่ ไป กอนี้ได้สองหน่อ ได้สองหน่อ โอ้ย มดกัด มดกัด อันนี้จะมาเอา โอ้ย กะบ่ฟ้าว <laughs> ช่วงนี้มายามใดก็สิได้ยามนั้นล่ะ พุ้นนะ แบบหลายเลย โอ้ นี่ ต้มอีกจ้ารอบนี้ ต้มอีกเลย ขอบคุณนะคะ กอไผ่ โอ้ย ขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยว ว่าสิเซาแล้ว <laughs> ย่างสำรวจเบิ่งมันมองหันมองนี้ นี่เด้ เดี๋ยวนะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ <laughs> พี่บ้าพี่บอ พี่บ้าพี่บอหาหน่อไม้อีกแล้วจ้ะ โอ้ย มดกัด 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 มดตอด แบบหลายเลย พุ้นน่ะ เต็มตาอันยัด เมื่อย <laughs> ไป เข้าบ้านจ้ะ เข้าบ้าน เข้าบ้าน ได้หลายแล้ว <laughs> โอเค จ้ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พามาหักหน่อไม้อีกแล้ว <laughs> อาจสิพามาหักหน่อไม้อีกหลายเทื่อเด้อค่ะ นี่ ฤดูกาลหน่อไม้เนาะค่ะ เที่ยวชมสวนกอไผ่เราจ้ะ <laughs> โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ